สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกปลดแบน ทุกเซิร์ฟใน FiveM ฟรีนะครับ ไม่ว่าจะ bt nc tx admin แล้วก็ ac ใดๆก็ตามนะครับ สามารถปลดแบนได้ทุกเซิร์ฟใน FiveM แล้วก็ยังสามารถปลดแบนฮาร์ดแวร์ใน FiveM ได้นะครับ นี่นะครับปลดแบน FiveM ก็ FiveM ฮาร์ดแวร์จะเป็นประมาณนี้นะ นี่สามารถปลดได้หมดเลย แล้วก็ tx admin อ่ะเดี๋ยวผมจะค้นหาให้ดู แบน นี่นะ เป็นประมาณแบบนี้ แล้วก็ปลดแบนเซิร์ฟ street อะไรได้หมดเลยนะ B ทง บี ที N ทรง เอ็น ซี ได้หมดเลยครับ ในสินค้าก็จะอยู่ในนี้นะครับ เราต้องซื้อ สิบ บาทนะ นี่จำกัด หนึ่ง คนต่อ หนึ่ง สิทธิ์ หากหากซื้อมากกว่า หนึ่ง ชิ้นทางร้านจะไม่รับผิดชอบนะครับ อันนี้ก็พอเราซื้อมาแล้วนะ ให้ติดต่อแอดมินในนี้ได้เลย นี่ให้เราเปิด ticket อันนี้ นี่นะครับ เปิด ticket แล้วก็จะมีคนตอบตลอดเวลานะครับ สำหรับใครที่ต้องการปลดแบนฟรีนะครับ ต้องการทดลองปลดแบนฟรีของทางร้าน Kiddystore นะ ผมจะทิ้งลิงก์ Discord แล้วก็เว็บไซต์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ